ให้ผมนั่งหน่อยก็ไม่ได้นะผู้หมวดเนาะ ผมยังไม่ได้นั่งเลยผู้หมวดเดินขึ้นไป ว่าจะไปนั่งสักหน่อย หันหลังมาติดแล้ว จะเดือดจำจำ ผมจะบอกให้ไอ้หมวดสอ นกตัวนี้เนี่ย ผมตามตั้งแต่ ยังไม่เกี่ยวข้าวนะสอ มันไม่มีที่ใส่ ผมจะให้ดูหมายสอ นกตัวนี้ผมตามมา2 ครั้งแล้วนะสอ ตอนนั้นมาใส่ คันห้วยนี่สอช่วงข้าวกำลังดอ ข้าวกำลังเป็นเม็ดสอมาใส่คันห้วยนี่ โนนสะอาดซิตี้ ดงนก คารม นกตัวนี้มัน ขอบคุณพระเจ้าเลยนะสอนนกตัวนี้เสียงกลาง ผมจะบอกให้นะ ตอนที่มาตามโอ้ย นกแบบนี้แหละผู้หมวด มันเลี้ยงขึ้นง่าย เนี่ยนกบ่อนี้มันเลี้ยงขึ้นง่ายนะผู้หมวดเนี่ย ผมจะให้ดู ถ้านกสไตล์นี้เลี้ยงขึ้นง่ายเลยนี่ นี่ เต็มข้อนะผู้หมวดนี่ เต็มข้อเลยครับ นี่ข้อเลยข้อ ดูขาผู้หมวด ขาเขาสิผู้หมวด เดี๋ยวจะให้ดูลาย เดี๋ยวปลดก่อนนะลูกเดี๋ยว ถอยไปก่อน ถอยไปดีก่อน บ่ายโมงพอดีสอบ่ายโมงพอดี16 ธันวาคม 68เยี่ยมจริงๆยังไม่ได้นั่งเลย ว่าจะดื่มน้ำสัก นิดหนึ่งก็ไม่ได้ดื่มผู้หมวด เดี๋ยวก่อนลูกเรา เขาปลดให้เขากัน นกตัวนี้สมกับมันทำดีเนาะ เนี่ยนกทรงนี้มันเลี้ยงง่ายสอ นกลักษณะนี้แหละ นี่ โอ้ย ลายดีสอ ลายดีมากเลยลายดี มันเป็นลายใหญ่สอ นี่ดูหัวสอดูหัว นกทรงนี้มันเลี้ยงง่ายนะสอนี่ จะงอยปากนี่ดูจะงอยปาก นี่ ลาย ไม่ข้าวสารเยอะ นกทรงนี้เลี้ยงง่ายขึ้นง่าย บ่อนกคารม ไม่ต้องมาฟังยากสอเพราะว่ามาเจอมันหมายมันตั้งแต่ข้าวดอนสอ เลี้ยวมาใส่เลยสอวันนี้เอารถ จักรมานะสอรถจักรมา รถใหญ่เข้าไม่ได้หรอก ต้องรถจักรมา เอาเร็วสู้พ่อเลยมายังมา มาใกล้พ่อมานี่มานี่ มาเร็วมาหัวยาวสอยาวใหญ่งามสวย มาเร็วมา สู้พ่อเลยมา เสียงมาเสียงมา พอแล้ว แล้วก็แตะมือกับพ่อมาแตะมือแตะมือให้ดี มาแตะมือก่อนพ่อมึงจะไปมองเขาพอแล้วจะไปอีกเร็วๆ มาแตะมือกับพ่อก่อนมา ตามสัญญาเร็วๆสัญญาลูกผู้ชายเลยมา กับพ่อก่อน มา เอ๊ะนี่มา งั้นแหละ